ต่อไปชื่อทีมว่าทีมคนข้างหลังค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ปฏิกิริยาของคนที่เห็นกล้องมักจะสนใจว่าเสื้อผ้าหน้าผมของตัวเองเป็นอย่างไร แต่ใครบ้างที่จะสนใจคนหลังกล้อง
ฟ้าทำอะไรอยู่อ่ะ
แต่งรูป
ตอบแค่เนี้ย
ขอโทษ
พรุ่งนี้วันเกิดเรานัดกันแล้วนะอย่าเบี้ยวล่ะ
โอเคค่ะ ฮัลโหล
ฟ้าพรุ่งนี้มาถ่ายรูปให้หน่อยดิเราทำโครงการเกี่ยวกับความมีน้ำใจอยู่อะช่วยเราหน่อยนะมันไม่มีคนแล้วจริงๆ
เออ อืม อืม ก็ได้ Happy Birthday นะ
ขอบคุณมากฟ้า แล้วนี่ เอาอะไรมา
เสื้อกับกล้อง เดี๋ยวต้องไปถ่ายรูปต่ออ่ะ เขาไม่มีคนช่วยแล้วจริงๆ
ถ่ายอีกแล้ว ให้เขาทำเองก็ได้ ไม่มีใครสนใจคนถ่ายหรอก
ไม่สนก็ไม่สนดิ
ล้มตรงนี้นะล้มตรงนี้นะ
ตรงนี้เหรอ
เออเราว่าตรงนี้ดีกว่าเราว่าตรงนี้ดีกว่า
อ๋อเออเออเออแล้วยังไงดีอ่ะกระจายอย่างนี้เลยปะ
เป็นไรหรือเปล่าครับเป็นไรมากหรือเปล่า
ไม่เป็นไรครับ
ค่อยๆเดินนะครับค่อยๆเดินใจเย็นฟ้าเราขอดูรูปที่ถ่ายเมื่อกี้หน่อยดิเฮ้ยดูดิสวยปะ
เฮ้ยทำไมหล่อจังวะ
โอ๊ย ไม่ไม่ช่วยเขาก่อนเหรอ
ไม่อ่ะแขนขาไม่ได้หักนี่ลุกเองได้
เออไปเหอะไปเหอะ
อัดคลิปเสร็จแล้ว
ไปตามคนอื่นมาถ่ายรูปรวมกันเถอะ
เฮ้ยฟ้าเป็นลม
เฮ้ย
มาไปห้องพยาบาลเร็ว
เฮ้ย เฮ้ย
เราแล้วนะ กดตรงไหนอ่ะ
เออ ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นน่ะก็กดกดไปเถอะ
หนึ่งสองสามเจ๊ มาดูดีเป็นไงบ้าง
เลย
เป็นไงบ้างโอ้ยทำไมมันดำอย่างเงี้ยแก
เฮ้ย ทำไมรูปมันห่วยอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่โอเคนะเนี่ย เราว่าไม่มีฟ้านี่แย่ว่ะ
เออดิ
อืม
หรือว่า
ไปเยี่ยมไหม
เออ ไปเยี่ยมเถอะ
ก็แบบนี้แหละ คนส่วนใหญ่ชอบคิดว่าการที่เราทำความดีต้องได้ผลดีตอบแทน แต่การทำความดีอยู่เบื้องหลัง ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครสนใจ จะได้อะไรตอบแทนได้อย่างไร แต่ความเป็นจริงแล้ว ไม่ใช่อย่างนั้น
ขอบคุณนะ
อย่างน้อยการช่วยเหลือคนอื่น ทำให้คนอื่นมีความสุข เราก็จะได้ความสุขเป็นสิ่งตอบแทนกลับมาเช่นกัน
ถ่ายอีกแล้ว
เออ มาเลย มาเลย มาเลยเร็วเร็วเร็ว หยุดลง
แทนเดินทำมันกินด้วยพอแล้วไกลไป แทนมันล้มแค่ตรงนี้ ไกลมากหมดพอดีอ่ะเดินไป
เดินแบบสวยๆนะ
เดินกินแต่
เดินแบบมีสะบัดผมนะเอาไหม
อ้าว
แกเก็บใหม่ ไม่เห็น ได้ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดินกลับกันมาดิ อ๋ออ๋อ ขอบคุณนะ พอยัง
เฮ้ย จะหันหน้าหนีทำไมอะจะฉันจะซูมเข้าไป
เขินกล้องอ่ะ ฉันต้องแกไม่ต้องซูมนะ
เอาใหม่ไหม
ไม่ได้อ่ะ หน้าตาไม่ดีกันอยู่แล้วเปล่าวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นพี่ หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ พวกเรามาจากทีม คนข้างหลัง เฮ
เฮ้
้
ในส่วนในแนในส่วนแง่คิดของตัวละครนะครับ เดิมทีพระเอกเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองมากๆ ชอบเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง แต่หลังจากที่เห็นนางเอกพยายามทำงานอย่างหนัก จึงได้เปลี่ยนความรู้สึกที่มีต่อนางเอกครับ แล้วกลับไปขอนางเอกคืนดีครับผม
ส่วนผมก็แสดงเป็นคนที่ล้มที่ล้มเนียนๆนะฮะ ก็ อ่า ก็ ล้มเนียนๆแล้วก็แบบว่าเพื่อที่เอาแบบให้คนมาช่วยแล้วก็เอาไปส่งทำประกวดคลิปทำความดี แต่ว่าเมื่อเจอเหตุการณ์จริงๆแล้วชนคนล้มเนี่ยค่ะกลุ่มของผมไม่ได้เข้าไปช่วย มันก็เลยเหมือนกับเป็นการแสดงแบบความดีเพื่อแบบหวังผลตอบแทนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ในส่วนของคนที่วิจารณ์รูปภาพนะครับ คนเราตามปกติก็มักจะวิจารณ์รูปภาพของตัวเอง โดยไม่สนใจปัจจัยภายนอกนะครับ เพราะว่า ไม่สนใจปัจจัยภายนอก แล้วก็ทำให้เวลาไม่พอใจก็จะบ่นๆกับคนถ่ายครับ
ค่ะฟ้านะคะซึ่งเป็นตัวเอกของเรื่องก็คือเขาเป็นคนที่เห็นความสำคัญของคนอื่นมากกว่าตัวเองคือเขาเลือกที่จะไปทำสิ่งที่คิดว่ามีประโยชน์ต่อคนส่วนมากมากกว่าที่จะไปหาประโยชน์ส่วนตนคือการไปเที่ยวกับแฟนแต่ในทางกลับกันตอนที่ถ่ายรูปตัวเองในกระจกมันสื่อให้เห็นได้ว่าคือถึงคนจะดีแค่ไหนแต่คือมีมุมที่อยากให้คนอื่นสนใจและเข้าใจในสิ่งที่เราทำบ้างค่ะ
เอาละครับ มาถึงประโยคต้นคลิปที่ว่า
หนึ่งศูนย์ศูนย์ และ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เมื่อตำแหน่งเปลี่ยนค่าเปลี่ยนค่ะ ก็คือหลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะว่ามีข้อแนวคิดอะไรที่สอดแทรกอยู่กับตัวเลขนี้นะคะ ก็คือก่อนอื่นนะคะ เราจะแทนให้เลขหนึ่งเป็นคนที่ทำงานเบื้องหน้านะคะ แล้วก็เลขศูนย์เป็นคนที่ทำงานเบื้องหลังค่ะ
อย่างแรกนะครับ คือ โทษโทษครับ เอ่อเมื่อ โทษโทษ เฮ้ยอะไรวะอ๋อเมื่อเมื่อเรา เมื่อเราคิดว่าเราเป็นหนึ่งที่มีค่าแต่เราไม่ได้มองเลยว่าเราอยู่ศูนย์นั้นอยู่ตำแหน่งไหนเราอาจจะไม่ได้มีคุณค่าอย่างที่เราคิดก็เป็นได้เพราะฉะนั้นเราจะภูมิใจได้เหรอครับ
ส่วน ค่ะค่ะก็อย่างต่อมานะคะ อย่างที่เห็นนะคะ เวลาเราเอาเลขศูนย์ไว้ข้างหน้าเลขหนึ่งไว้ข้างหลังเนี่ยเลขมันจะเป็นแค่หนึ่งแต่ในทางกลับกัน ถ้าเกิดว่าเราเอาศูนย์ย้ายไปอยู่ข้างหลัง เลขจะเพิ่มจากหนึ่งมาเป็นสิบซึ่งจากจุดนี้เราก็จะสื่อให้เห็นได้ว่า เวลาคนเราเนี่ยจะเพิ่มคุณค่าไม่ว่ากับตัวเองหรือคนอื่นเนี่ยเราจะต้องดูด้วยว่าที่เรายืนอยู่อ่ะ มันจะต้องแบบถูกที่แล้วก็เราต้องทำหน้าที่ให้ถูกจุดที่เหมาะสมค่ะ
เรื่องสุดท้ายครับการที่สิบจะไปเป็นร้อย และร้อยจะกลายเป็นพันได้นั้นก็เกิดจากศูนย์ข้างหลังที่เพิ่มขึ้นครับเพราะฉะนั้นคุณค่าที่เกิดขึ้นนั้นอาจจะเกิดจากเลข
ไม่ใช่เลข
หนึ่งครับ
เพราะดังนั้นเราควรให้ความสำคัญของคนรอบคนด้านหลัง ด้วยนะครับ
ก็สุดท้ายนี้นะคะ ขออัญเชิญ
ครับก็ทีมคนข้างหลังนะครับมาพร้อมกับทฤษฎีเลขนะครับ
ค่ะ ก็มีวิธีการ present ที่โอ้โห น่าสนใจนะคะ แล้วก็ได้ยินเสียงหัวเราะจากท่านผู้ชมนะคะ
ครับ
เรามาฟัง commentator กันดีกว่าค่ะ
ครับขอเชิญพี่บอยก่อนเลยครับ
ให้พี่จิกก่อนได้ไหมฮะ ไม่รู้
อ๋อเปลี่ยนนะคะเปลี่ยน
ไม่รู้จะคอมเมนต์ยังไง คือก็ว่าก็ดูตลกดีครับ แต่แต่ว่าคิดว่า คอมเมนต์เลยแล้วกันนะครับพี่ เอ่อก็คิดว่า มันมีหลายประเด็นนะครับเนี่ยเหมือนหนึ่งศูนย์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 หนึ่งอะไรพวกนี้ครับ ถ้าสมมติจะจะเล่าเรื่องเนี้ย มันก็ไม่ได้ ทำให้มันชัดอะนะแต่ว่าถ้าจะเล่าเรื่องประเด็นว่าเอ่อ เอ่อเป็นคนข้างข้างหลังแล้วก็ไปช่วย ไปช่วยเขาเอ่อโดยที่ มีความสุขกับการที่เห็นคนที่เขาได้รับการช่วยเหลืออย่างมีความสุข ไอ้ตรงนั้นมันก็มีอยู่กระติดเดียวเองนะครับก็คิดว่าถ้าทำให้มันขยายขยายจุดที่เรากำลังอยากจะพูดให้มันชัดๆอ่ะน่าจะชัดเจนขึ้นนะครับแต่การแสดงนี่ก็ดูน่าจะได้รางวัล สุพรรณหงส์กันเลยนะฮะ <laughs> โดยเฉพาะคนที่ล้มเนี่ย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปขอเชิญพี่หมูเลยค่ะ
อ่า กลุ่มนี้นะครับ ผมเขียนไว้ว่าเป็นกลุ่มที่มีเซนส์ตลกครับ คือ อาจจะด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ไม่รู้ครับ แต่ผมว่าน้องเอาดีทางด้านหนังตลกได้นะครับ มันมี มีบางอย่าง ที่ที่ที่น่าจะเป็นเซนส์บางอย่างที่ดีได้ครับ รวมๆก็ดูเพลินๆดีนะครับคลิปนี้ครับ ก็ อาจจะมีหลากหลายประเด็นอย่างที่บอกครับยังยังไม่รู้สึกว่าไอ้หนึ่งศูนย์ศูนย์อะไรซึ่งซึ่งน่าสนใจนะฮะมันอาจจะยังไม่ได้รวมเป็นเนื้อเดียวกับคลิปขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับส่วนไอ้ประเด็นเรื่องคนข้างหลังอะไรเงี้ยก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับเออก็เลย ถ้ามันอันใดอันหนึ่งมันโดดเด่นหรือว่านำเสนออันเดียวไปเลยเต็มๆก็อาจจะได้ความ impact กับพี่อะไรเงี้ย ครับ
ขอบคุณพี่หมูมากนะครับ โอเค แล้วพี่ฮัทล่ะครับคิดว่าเป็นยังไงบ้างคลิปนี้
อ๋อก็ต้องขอชื่นชมก่อนนะครับ คลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่แสดงออกมาได้ดีในเรื่องของธีมของความดีนะครับ พี่รู้สึกว่าในสังคมเนี่ย มันจริงๆเนาะคนเราบางทีจะมองเห็นที่เลขหนึ่งก่อนใช่ไหม แต่ว่า หารู้ไหมว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย พี่ว่ามันไม่มีทั้งเลขหนึ่งและเลขศูนย์นะ ทุกคนเนี่ย เป็นตัวของตัวเองแล้วก็ มีโอกาสที่จะแสดงความดีได้เท่าๆกัน เพียงแต่ว่า ในสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่ง เมื่อ คนใดคนหนึ่งในกลุ่มเนี่ยถูกเลือกออกมาให้ ให้ยืนอยู่ตรงข้างหน้าแล้วเนี่ยเป็น เป็นผู้แทนของการรับความดีเนี่ย พี่อยากจะสะท้อนให้ให้เห็นถึงว่าอืม อย่าลืมคนที่อยู่ข้างหลังอย่างที่น้องว่า รู้ไหมว่าการที่พี่มาอยู่ตรงนี้เนี่ย ก็ต้องมีอีกหลายคนที่ทำงานเพิ่มขึ้น มีพยาบาลที่เขาต้องคอยดูแลคนไข้ มีรุ่นน้องแพทย์ที่เขาต้องต้องคอยดูแลคนไข้อยู่ พี่ไม่เคยนับคนเหล่านั้นเป็นเลขศูนย์เลยนะ พี่ต่างหากที่เป็นศูนย์ให้เขาเนาะ พยายามเห็นคุณค่าของ เลขศูนย์ของน้องให้มากๆเลย เพราะว่ามัน จริงๆมันไม่ใช่มีค่าเป็นศูนย์นะครับ ขอบคุณครับ
โอ้โห มาเป็นแนวคำคมเลยนะคะ พี่จิกคะว่ายังไงบ้างคะ
ไม่ไม่ได้มาจุฬานานแล้วเนี่ยน้องๆใส่ชุดอย่างนี้นี่ปีหนึ่งใช่ไหม ปีสองปีสามอ๋อ สมัยพี่โตตอนนี้ทำอะไรไม่เป็นอย่างนี้อ่ะ ทำเอามาดีทีเดียวเลย มีทีแรกคิดอย่างนี้ ก่อนที่พี่บอยจะบอกว่าให้พี่จิกพูดก่อนเนี่ย ผมเข้าใจพี่บอยเลยนะ คือ ไม่รู้จะวิจารณ์ยังไงอ่ะคือ แวบแรกคิดว่าตัวเองเนี่ยสงสัยจะอายุห่างกับน้องๆมากจนไม่เข้าใจเรื่อง ไม่เข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างความดี เลขศูนย์ข้างหน้าข้างหลัง แต่ในความเห็นของผมนะครับ ผมไม่คิดว่าเรื่องความดีเนี่ยเป็นเรื่องข้างหน้าข้างหลัง อย่างที่คุณหมอบอก เอ่อมันมีเรื่องหนึ่งที่ ผมอยากพูดถึงตัวละครตัวหนึ่งคือฟ้า ผมคิดว่าฟ้าเนี่ยขาดสมดุลอะไรบางอย่าง เอ่อเช่น spoil เพื่อนมากไป ไปทำงานให้เพื่อน ทั้งนั้นที่เพื่อนพวกนั้นก็ ยังคิดไม่ค่อยเป็นน่ะ ผมคิดว่าคนที่ทำดีเนี่ย ต้องต้องมีเรื่องนี้ฮะต้องมีอาวุธบางอย่างที่จะ ที่จะ สั่งสอนคนไม่ดีบ้างเหมือนกัน นี่นอกเรื่องนะนอกเรื่อง ก็ชื่นชมครับชื่นชมขอบคุณครับ
ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทีมนี้ด้วยนะคะ ทีมคนข้างหลังค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ โอ้ทีมนี้ก็ทำคลิปออกมาได้น่าสนใจเลยนะคะ
ใช่แล้วครับ